ปลาจ้ะปลาคอใหญ่ โอ้ยอ้าปลายังนี่พี่น้องเอ้ยจะคือตัวงูนี่
ปลาหลาดเน่าเห็ดวิทย์นั่นย่านเนี่ย
คือปลาลุดเหลวนี่แต่ว่าบ่แม่นพี่น้องเอ้ย เพิ่นลุงใหญ่ว่าปลาดาด
ลายให้ตัวเนี้ย
ฮะ
งู
คือปลาลุดเหลวนี่
โอ้
ปลาลุดเหลวใหญ่
อันปลาดูแล้วใหญ่ได้อัน
เปิดคลิปเปิดภาพออกมากับพี่น้องเอ้ยเนาะ ฝนตกเบิดคืนพี่น้องเอ้ยคืนนี่ก็ได้เนาะ ตอนนี้ก็ปล่อยๆอยู่พี่น้องเอ้ยยังบ่ทันหยุดเอ้ยเนาะ กำลังรอพี่น้องเอ้ยเนาะรอทางลุงใหญ่เพิ่นลงไปเบิ่ง อ่ายันว่าน้ำมากว่าซั่นจ้าหลังจากสิมากบ่มากเนี่ยพี่น้องเอ้ยแต่ว่าฝนตกแห้งอยู่ได้เนาะเมื่อคืนตกเมื่อวานตอนที่ว่า น้องคิมเพิ่นทันได้มา มาเมื่อคืนนี่ก็แข้งพลมาพี่น้องเอ้ยเปียกเปียกเนาะ แม่นดินน้ำเปียกบ่นี้ไว้ได้เนาะคือเห็นมาแล้วก็เปียกพากันซักเครื่องซักของอยู่เขาเอ้ยนี่เนาะ ของน้องนี่กับน้องครีมน้องซิมมี่ไปน้ำแม่น้องเชอร์เมื่อคืนนี่เนาะเมื่อวานนี่เนาะ ไปโรงเรียนก็ไปรับเอาลานไปเลย แม่ก็ไม่ได้ไปน้ำพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้กำลังรอลุงใหญ่อยู่ฟู แม่นบอกกำลังมาพี่น้องเอ้ยเนาะ กับทักทายสบายดีตอนเช้าๆเด้อพี่น้องเด้อเนาะมาพบมาพ้อกันกับบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้องเอ้ยคุณเด้ โอ้ยเนาะ ตกอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเข่าสิพ่อเกี่ยวแล้วก็ยังตกอยู่บ่ยาบ่เศร้า ตกทุกมื้อพี่น้องเอ้ยเมื่อวานเมื่อวานนี่บัด ตอนเว้นก็ตกเนาะซักเครื่องซักของหลังจากที่เฮาซักผ้าซักแพรเรียบร้อย ตากยังบ่ทนพอมั่งซ้ำพี่น้องเอ้ยเนาะก็มาตก ตอนนี้ก็เป็นเวลาเวลาเจ็ดโมงแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะตอนเช้าๆพี่น้องเอ้ยบรรยากาศ ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนคือเก่าเนาะ กำลังรอพี่น้องเอ้ยเนาะรอลุงใหญ่เพิ่นมาจาก อ่าไป เบิ่งปลารุ่นน้ำเพิ่นว่าเพิ่นสิได้หรือบ่เนาะ อ่ะเดี๋ยวรอสักหน่อยพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวเพิ่นมาแล้วเราจะได้ต่อคลิป ให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะว่าทางลุงใหญ่เพิ่นสิได้ปลาหรือบ่เนาะหลังจากที่ว่าเฮาก็บ่ได้ได้ปลามาโดนแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะจนว่าคิดฮอดคิดถึงพุ่นแหละ กินปลาก็บ่ได้กินแต่เฮิงเนาะ เอาเอาเดี๋ยวลุงใหญ่มาพี่น้องเอ้ยกำลังย่างมาเนาะ ใกล้สิฮอดแล้วเนาะอีกสักหน่อยต่อคลิปอีกรอบพี่น้องเอ้ยเนาะ มาแล้วปลาลุงเอ้ยเนาะสิได้หรือบ่แล้วนี่ฝนตกเมื่อคืนนี่นะตกแห้ง ได้บ่
ได้กิน
ได้พอกินเอาเบิ่งด้วยสะ คือถือกระซามมาเลย
ตามไม่พอครับ
<laughs> ว่ากุ้งฝอยหายกระเดือกอีกจักเนาะ
กูพอยังไม่ได้เอาว่ารอบหน้า
ยังบ่มีบ่ เบิ่งพี่น้องเอ้ย ปลาตะปลาคอใหญ่ โอ้ยอาปลายังไงนี่
ปลาละ
ฮะ
ปลาละ
ปลาละ
เออ
โอ้ยคือมีแต่ปลานี่นี่กินเป็นบ่
เอา ปลาแล้วยังเสียบเนาะ
อืมพี่น้องเอ้ยจะขึ้นตัวงูนี่
ปลาละเน่าเห็ดวิทย์นั่นญาติเนี่ย
โอ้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 ยโอ้ยเจอปลาแปลกๆอีกพี่น้องเอ้ยเนาะบ่เคยเอ้ย
ปลา ปลาตัวน้อยยังไม่ได้เอาเพราะว่ามันขี้เหงื่อลายรอบแรกื
อ ม
รอบต่อไปก็
ปลาดาดว่าดงใหญ่ว่ะน่ะคือมีแต่ตัวอุ้ยบ่กล้าจับได้ย่านเด้
รอบต่อไปสิเอามาเลย
แม่นบ่พี่น้องเอ้ยเนาะน่ะมีปลาแปลกๆอีกบ่เคยเห็นได้เฮานี่น่ะมีบ่ทางเฮาคือบ่เคยมีบ่
โหนี่แล้วปลาละ
บ่คือบ่เคยเห็นจักเทื่อนะ
ไปได้เลย ติดปลาติดเหงื่อ
คือเห็นเจ้ามาจ้ะ
เอามันแบบคนอื่นเนี่ยได้ลงไปเมื่อนั้นกับบาสีได้เมื่อนั้นกับ
ฮะ เอามากินเป็นบ่
โอ้ยเสพอีปลานี่นะ
บ่ แม่นบ่บ่เคยเห็นได้ปลานี่พี่น้องเอ้ยนะ
สีลาย คือปลารสอีกแล้วรสปลา มันน่ะ
คือคือปลารดเนาะน่ะลูกมันก็มีเนาะ
ปลาปลา ปลารสมันกินน้อย
โอ้พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะนี่คือปลารดเหลวนี่แต่ว่าบ่แม่นพี่น้องเอ้ย เพิ่นลุงใหญ่ว่าปลาดาดเพิ่นว่าจักแม่นปลาหยังเฮาก็บ่ฮู้ อืม แสดงว่ามีหลายตัวแม่มันจักอันนี้เนาะ
แม่เนี่ยลูกมันมี
น่ะลูกมันก็มาแต่เก่าก็บ่เคยเห็นจักเทื่อพี่น้องเอ้ยเนาะเจอปลาแปลกๆอีกคือปลาดุเหลวนี่หากแต่บ่แม่น ปลาอหย่างวะ เขาก็จะว่าปลาดาดปลาดาดติ คืองูนี่ น้ำกันลงมา คือว่าตกแต่เมื่อคืนนี่เนาะตกแห้งแต่เมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะอ้าได้ปลาคอใหญ่ หลายตัวอยู่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ เตอร์มาเบิ่งในป่านี่เตอร์เคยเห็นบ่
ไปยังอ่ะ
จักแล้ว เอาก็มาเบิ่งนะแม่
ปลาแปลกประหลาด
ปลาดาด
ไปยังเนี่ยไปได้
เอาว่าว่าปลาดาด
ได้มาบ้างแม่
ปลาแปลกประหลาด
ปลาแปลกประหลาด
ปะไปปะ
มาจากพี่น้องเอ้ยเนาะ สบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะมาทางลุงใหญ่เพิ่นได้ปลามาพี่น้องเอ้ย โอกาสจับมาให้เบิ่ง ปลาแปลกประหลาด เออมาเบิ่งแน่เคยเห็นบ่ แถมชื่อก็ยังประหลาดอีก
พ่อพระเจ้าอันนั้นเอาอะไรจิ้มแขนแล้วมันมันโกอันมันอันนั้นเลย
เนี่ย
เข่า คืองูเธอ
ฮะไอเตอร์ยังว่าคืองู
ตัวเร็วคืองู
ฮะ เคยเห็นก็มาเบิ่งกันไหม
ถ้าเปียมันคือลายให้ตัวเนี้ย
ฮะ
คืองูเทะ
คือปลาดุดแล้วนี่
แต่ย่านคืองู
ปลาละ
ปลาดาดเพิ่นว่ะ นี่คือปลาดุดแล้วนี่หากลูกมันก็มีหลายๆตัวอยู่ได้เตอ
โอ้ไม่
โอ้พี่น้องเอ้ยได้ปลาคอ หลายตัวเติบเนาะอ๋อ
อันปลานี่
ใช้เกิบไปดู
แซ่บได้เนี่ยปลาที่ไหน
ใช้เกิบเด้อ ใช้เกิบมาดูหลังเขาจะอย่ามาใช้เกิบ
อันนี้สีลายนี่เคยกินบ่
ปลานี่ปลานี่
ไปดูไว้
เคย
น่าเกิบ
เคยกิน
กินบ่
จ้าไหม
เคยกิน
เคยกิน
ตัวใหญ่นี่แหละ
เออ
ไอเตอร์คือจักว่าเคยกินเพิ่นเหรอ
อู้ ชีไหน
คิดว่างู
สิหลายปลาลัดแต่
ฉีดหลายใช่เพิ่นไอเตอร์
ญาติแน่น
เออนั่นจังว่า
สบายดี สบายดีดูอ้าตัวใดจนได้ปลา
สบายดี
เนาะ
ใหญ่นี่
ได้ปลาใหญ่อยู่ขนาด
อืม เอ้าพี่จ้าไม่เคยเห็นป่ะเคยเห็นอยู่
บ่บ่จักบ่เคยจักเทื่อมึงเนี่ยลูกมันกะ
ปลาลัดเนาะ คือเหี่ย
ไอเตอร์ว่าขนาดไอเตอร์ยังเคยกินวะ
ฮะ
คือเสือ
เป็นป้าชื่อได้นี่
ป้าชื่อบ่จักลูกเงี้ย
คือเสือ
ลูกเงี้ยว่า
คือเสือครับ
เอาไปตึกก็ได้เลยได้เลยใช่ก็คือบ่เคยเห็นจักเทื่อว่ะ
เห็นอยู่เคยเห็นอยู่
คืองูใช่มันดุมันจ้ะ
แต่มันตัวใหญ่
เอาเพิ่นคนอื่นได้สิได้โอ้ยเนาะตะเกียบเพิ่นได้นะ
ปลาดาใช่ป่ะ
ปลาลัด
คือปลารุ่นแล้วนี่ลูกเพิ่นน่ะ
อันนี้ลูกมันน่ะลายลาย
มันมานํกันได้นี่เนาะ
อืม
เออเอาเหมือนกันแล้วตูมันท่านได้ใหญ่นี่
จับมือปะ
โอ้ยญาติลูกมันน่ะญาติจับได้อยู่
ยอขึ้นลง
คำเห็นน้ำเฮน้ำอย่างไรคือยังขึ้นญาติเลย
บ่บ่ไอ้ลูกตีนใหญ่นะ
ป้าป้าปลาเนี่ยเขาเอิ้นว่าปลา
ปลารุ่นแล้วใหญ่
อันปลารุ่นแล้วใหญ่ได้อันเขาเคย
ไม่เจอไหน โอ้ยแต่ถึงดึง
เขาเคยกินอยู่ไอ้ป้า
เอาเนาะ
เขาเคยกินอยู่ทอดเอาแซ่บอยู่
เออเจ้าเคยอันเจ้ากินนะปลารสแดวได้ลูก
เขาว่า
สบายดีป้าลุง
มันบ่แม่นปลานี่นะลูก
สบายดีป้าลุง
อันนี้ปลาอย่างนี้อ่ะ
อ่านจะว่าปลานี่ใช่เพิ่นว่าเอาปะ
เฮ็ดกินแล้ว
ไปเลย
เฮ็ดตัวนั้นก็
แม่นปลารุ่นแล้วจ้ะ
เขาบอกจัก
กินมานี่สิ
เออกินแล้วเบิ่ง
แม่แม่ฉันเขาบอกจักปลานี่เนี่ยป้า
แซ่บๆก็ฮู้อยู่เนาะ
บ่เคยก็กินนี่แหละ
ป้าเขาเคยกินแต่ปลานี่
ใช่ป้าใช่ใช่นี่
ปลารุ่นแล้วอันนี้
เฮ็ดเหงื่อ
ไอ้แบบซ้ำมาไป
ปลาน้อยยังบ่ได้เก็บเอาปลาใดแล้วมันขี้เหงื่อลาย
ยากจังวะ
เก็บเอาปลาใหญ่กระเทาะเลย
แค่บอก บอกสิได้
เอา อัน
ยาก
แล้วมัน
ปลาน้อย
เนาะ
มีแล้ว
ปลาซิวเด้ปลาซิวน่ะยังบ่ได้เอาปลาซิวได้
ป้าป้าเด้อ
เอ๊ะ
ป้าป้าต้องใส่
บ่เฮ็ดกินได้บ่เคยกินบ่จักก็เฮ็ด
มาไหมมาไม่ชิเด้อช่วยป้ามา
เอาต้มกินเลยแซ่บ
เออคือ
อันนี้ก็กินได้แล้วแม่
อืม
กินได้บ่ลูก
หนึ่งเอาก็ได้
น่ากลัวแท้ลูก
น่ากลัวจังเลย
หักไว้บ่เฮ้ย
เอาเดี๋ยวจับหน้าโอ่งกู
หน่อยๆเด้
น้อยๆมันบ่ตาย
เฮ็ดกินปลาอันนี้แล้วเพราะมันยังทันได้นั่น
ปลาน้อย
โอ้ป่านี่
จับไว้เตยย่านนะ
เห็นมันลูกเห็นมัน
คือปลารุ่นแล้วนี่เนาะ
มันมุนค่าเลยบ้าน ปลารถ
ปลารถเต็ง
บ่แม่นปลารุ่นแล้วบ่ห่ำ
เออโอแม่นโอแม่นปลารุ่นแล้วแต่มันเหมือนมันคือ
ปลาเนี่ย
ฮะ
ปลารุ่นแล้วแต่
ไปแล้วไปแล้ว
ปลากองู
ปลาคองู ไอ้ตาว่าปลาคองู
ลุงไปแล้ว
ย่าฉันทีเดียว
เนาะ ไอ้เตอร์ประชิดหลายเทพบริเวณได้นะประเทศเป็นปลารุ่นแล้วเจ้าคนเรา
อืมโมแม่น
เอาแล้วว่ะ
ปลานี่เด้
เออตัวนี้มันตัวใหญ่มันก็มีชื่อลายคือเก่า
ตัวนี้ ตัวนี้เลย
เนาะ
อ่านฝนตกอีกแล้ว
เนี่ย
แล้วแต่บ่
ลูก
อันปลาอันเขาเคยกินแต่ปลาตัวนี้ตัวใหญ่ครับ
เคยกิน
น้ำลายบ่ลุง
ชื่อลาย ขั้นตัวใหญ่
กำลังมาน้ำ
น้ำกำลังมา
หากท่านได้เข้าน้ำ
ตัวนี้เขาอยู่ไข่แล้วแม่
เอาไว้ไปเลือกขังไว้ตัวนี้แล้วก็จังเอาไว้เฮ็ดกินต้มสู่
ไข่
แม่นอยู่น่ะลูกท่านไฟ
กันกิน
เก็บไปแล้วทางเบอร์จัง
น่ะลูกมันน่ะบ่ได้เนาะมีลูก
ครับ
น้ำกำลังมาที่คือว่าตกตั้งแต่ตอนแรงวานนี่เนาะ
เนาะตอนแรกกับเพื่อนมาวะเนาะ กับโต๊ะคืนนี้ได้เต็ม ต้องแห้งแต่ว่าตอนแรกน่ะ
แห้งอยู่ตอนแรงตอนอันตอนทันมานะ
น้ำเพื่อน
ขนมสองกระเบือ
น้ำเสือมือเลย
ไปไปดูมาดู
ฝนตกกับบ่สดเมื่อ
อันอันได้สองตัวเลยเนี่ยเนาะ
ใช้สองตัวก็แม่นเบิดได้นี่ ลูกมันน่ะ
สองตัวแล้วว่ะ เอาสองตัวตัวใหญ่ทั้งตัวน้อยอันนี้
คือปิงคืออย่างนี้เนาะ
ป้า
คล้ายๆปิง
ป้าตัวใหญ่ตัวนั้นแต่กับตัวนี้เห็นได้สองตัวแล้ว
ไหน
เห็นเห็นอันเนี้ย เห็นปลาคือปลาดุแล้วเนี่ย
น้ำแยงน้ำไหนานบริลงบ่
มัน อยู่เลย
น้ำ
น้ำเต็มเลยดิ
น้ำมาหลายเลย
น้ำมันอยู่
อุ้ยขนาดเอาบาให้เคยยิงยานเลย
<laughs> โอ้ปลาปลาดะ ปลาเป็กปลาละ เหมือนปลาดะดอก
ไปไปดูฝนตกแล้วไปไปอยู่ห้องไป
ฝนตกแล้วไหลไป
<laughs> ไปไปเมื่อเอาน้ำห้อนปรุงน้ำห้อนก่อนไป
เป็นยังน่ะเป็นต้นห่อน
ต้มน้ำห้อนกินนี่แหละ
ไอ้ก็เคย
ผมเจ็บคอคืนนี้ลุกไป
กินกะข้อโพงข้อ
<coughs> ลุกกินยา
เน้นต้น
ไม่ไปโรงเรียนบ่นี่
ได้คืนนี้
ฮะ
ป่าเราบริจาคได้ด้วย
บ่ไปโรงเรียนบ่มื้อนี้ วันเสาร์
โอ้ยเนาะได้ใช่
โอ้ โอ้
ลุกกินยาคืนนี้ก็นอนกินนอน
วันเสาร์บ่สั่นบอกจักว่าวันเสาร์นะ
ไปแข่งคนได้ด้วย
ฮะ ฮะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
<coughs> จะแล้วผู้ทั้งหลังคนไปหามัน
ไปใส่ก่อน
ระวัง
โอ้ยเอาเอาไปเด้อไปเด้อ
อ่ะอะไรโอ้ย
เต็มหน้า
โอ้ ท่านนี่จับป่าสองมือนะ
เอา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  จับมือเดียวสองมือยังไม่ได้สิจับมือเดียวเห็นยังบ่
จับป่าสองมือให้มันได้เนาะ
เอ้ย ให้ปกลายนะน้องคนน่ะ
เอา
เอาไปอีกเลย
ว้าวดึกกว่าแล้วนี่ว่านี่
กินได้เนี่ยบัดนี่
ไปไปเมื่อนั่นก็เด้อเมื่ออันเอาหม้อปุต้มห้อนออกก่อน
ปลายังวะ ปลายังวะไปไป
สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ย
โดยโดยปลาปลาเดี๋ยวให้กินก้อนต้มบอกคนใดๆแหละ อันนี้ก็ให้เด็ปลาซิวก็ได้
แพงเอา
ได้หลายเตอเตอแกงบ่
อะไรก็เฮ็ดแล้ว
แกงกับบ่มีผักบัวนะเตอมีบ่ อ่าบ่มีผักแกงใส่ผักกระปุกบ่ได้พี่น้องเลยเนาะ
ต้มมันก็ป่นเนาะจ้ะ นั่นแหละ
โบมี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 
เฮ็ดกินก้อนซะพี่น้องเลยนะได้ปลาอันนี้แหละ
มันลงไปได้พอจะลงไปเพีย
ปลาดาบ เบิ่งเบิ่งผู้ ปลาแปลกผู้นั้นพี่น้องเอ้ยคืองูนี่เนาะ อือนี่สิอุ้ย ปลาแปลกปลา ตาว่าปลา ปลาแปลกปลาดา ไปไปเอาไปค้างไว้เอาปลาอันนั้นข่อยบ่เฮ็ดได้ข่อยบ่จักก็เฮ็ดนี่
บ่อันนี้ยาระบบนั่นก็สิเมื่อไว้ปูกิน
เออผมบ่เคยเฮ็ดบ่เคยกิน
เราบ่เคยกินเคยกินอยู่ข่อย
เออตัวนั้นแหละ เอาสองตัวสองตัวใหญ่ เพื่อหลายคน เคยกินอยู่ติไปอันนั่นบ่ไปกินน้ำน้ำไหมตัวนี้
เอาไปกินแบบไปตึกปลาตึกหยังนี่เด้หมูปิ้งกิน
เพิ่นเห็นจี้กินแซ่บบ่
คือปลารสนี่แหละ
เนื้อมันหลายเกยเตอร์บ่จักติ
อืมสิ้นเดียวกับปลารสนี่
มาเฮ็ดกินสองตัวเนาะเพื่อหลายคน โอ้โอ้โอ้
อ่า
เอาลูกมันตายแล้วบ่เอ้ย เอ้า เอาน้ำมาใส่บัดนี่ เองเขาก็แห้งไหลเหิงเติบเลยได้นี่ เองแห้งเหิงเติบเลย บ่ได้เอา บัดนี้บัดซิวได้มาใส่ปลาอีกคือว่าลุงใหญ่ว่า อัน น้ำกำลังมาพ่นถ่วมให้หน้าอีกแล้วเนาะเว้ย
น้ำเขาให้หน้านี่ที่แรกเขาโตตื้อได้สิหลาย
แม่นแน่ค่ะน้ำเขาให้หน้าสปอยเตอร์เพิ่นได้บ่ได้ไปยาเบิ่งบ่สเตอร์ทางหน้า หน้าแมงนิ้วพุ่นแล้ว
น้ำท่านได้เขาเลย
เห็นไงเพิ่นตักน้ำมาใส่ก่อนพี่น้องเนาะ
เขาน้ำเขาโอ้ได้ปลาง่ายเลย
ปลากำลังลงติเอ้ามึงเนี่ยมาหน่อยกะ ฝนกลางครึ่งอยู่ได้พี่น้องเลยเนาะตอนนี้ก็ได้ตกอยู่เดี๋ยวนี้กันเด้ ปล่อยๆอยู่เนาะ ช่องอันก็พอแล้ว ขังไว้เอาอันสัตว์มาพกบาดนี่ ฮะ เดี๋ยวเต้นแหละ
เออเข้าไปยังนี่
สัตว์พกไว้
อ้าวเข้าไปเนี่ย
แต่มันนั่น อ้าวพกไว้นี่ก่อน
เอ๊ะ
ว้าวพูดมาหน่อยเข้าไปเลย ไปเฮ็ดกินสองตัวนี่แหละพี่น้องเนาะต้มบ่ให้จะว่า ต้มปลาคอใหญ่นี่แด้อสะนี่ว้าวไปเร็วไปเร็ว โอ้หาสุ่มขามาใส่เด้อ อึ๊บ ต้มถ่า
คิดลงก่อน
จุกกรุยหน่อย ท่านได้ลงมาอยู่เนาะตอนนี้สวยเติบผู้แหละเพิ่นลงมาพี่น้องเอ้ย
เรือบ้านแล้ว
โอ้ยราชเมื่อบ่เมื่อบ้านบ่ ให้บอกราชเมื่อบ้าน เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก้อนพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้ก็ ได้ลุงแง่ได้มาตอนเช้าเดี๋ยวก็สักหน่อยก็คือสิไปแล้วผู้ ลงไปยามอีก สักหน่อยน้ำกำลังมาคนน่ะ โอ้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 ไปไปเร็ว น้ำกำลังมาก็สักหน่อยจะได้ปลาซ้ำแล้วเนาะ เตรียมเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก่อนเอาไว้เนาะ มาเลือกปลานี่ก่อนเอาไว้เนาะเลือกปลาซิวไว้ก่อนเดี๋ยวจังเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน ถ้าเตรียมถ่า น้องนุ่งลงมาเพื่อไว้เพราะว่า เพิ่นสิลงมากินข้าวอยู่พี่ทุกมื้อเนาะอ่าน้องสายโทนกับน้องสาวละ แต่แม่น้องเตอร์เพิ่นก็สิกินอยู่เพื่อนเพิ่นแต่ว่าแบ่งกันอยู่พี่น้องเนาะกินน้ำกัน มีอย่างกินน้ำกันตลอด นี่มันตายแล้ว ว่าปลานี่ได้เฮ็ดได้แบบนี้อันปลานี่ตัวที่มันเป็นเป็นปลานี่นะ
ไว้ นั่นแหละ
ฮะ
เอามกบ่เลยกันมกก่อน
แบ่งไงมกกะคันว่าไหนได้มกกะมกแล้ว
ไว้ปูก่อน
มกบ่ได้บ่ปลานี่ก็ไปใส่กันได้บ่
เออสับปะรดนะ สับปะรดเด็ด เดี๋ยวจะโทษเขาก็เอาให้เด็กกินตอนเช้า
ปลารสเหลว ขายปลารสเหลวพี่น้องเอ้ยแต่ว่าตัวลายๆเนาะบ่เคยจัก ปลาดาบ ว่าสะลงไงวะ จักแมนปลาอย่างแหละบ่เคยบ่เคยกิน เห็นว่าปลาก็บ่เคยกินก็บ่กินได้พี่น้องเอ้ยเนาะ ปลารสเหลวนี่เคยกินอยู่ แต่ว่าบ่ได้กินมันแหละเดี๋ยวนี้บ่คิดอยาก เอาน้องคิมเพิ่นก็ไปแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะกินนี่ไป ห้านแหละเนาะไปแต่เช้ามัน ว่าเพิ่นนอนอยู่เพื่อน เพิ่นนอนเพื่อนเดี๋ยวปลุกเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะปลุกเพิ่นไปแต่เช้า เพื่อ ต้มหอยให้แหละให้กินเพื่อไปเปิดห้าน ได้ให้เพิ่นไปแต่เช้าเนี่ยมันนี่ก็ต้มหอยที่เฮาไปหาเมื่อวานนี่แหละ ให้เพิ่นกิน พากันไปแล้วกับไอ้นี่ เพิ่นมา แม่ลุงเชื่อพาไปนอกเมื่อวานนี่เนาะไม่ได้ไปน้ำเพิ่นใช่ปะ เมารถพี่น้องเอ้ยไม่ได้ไปเนาะกับลูกไป เชะ
โอ้ยน้ำกำลังมา
ปลาซิวกับตัวใหญ่ใหญ่ จักหน่อยก็ไปแล้วแหละดิ
มันตายโลดน้ำกำลังมา
ทางหน้าไม่ตุ้ยบ่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าเพิ่นโต่งมันบ่แม่นห่วยโต่งน้ำไหหน้าสิได้กลัวทางเฮาอยู่เด้แต่ก่อน
ได้หลายเลยตานั่นนะแต่ของเขาก็ต้องได้อยู่ได้เหมือนกัน
เก่า บัดนี้ของเฮาแหละมันโต่งน้ำห่วยเนาะถ้าว่าน้ำลวดออกไปข้างนอกแล้วแม่นสิบ่ได้พี่น้องเอ้ย
น้ำกำลังมาเขาญาตินั่นอย่างเดียวเนี่ยเดี๋ยวนี้บริญาติเลยเนาะ
อย่าน้ำหลายโพดติ
เออ
ถ้าน้ำหลายโพดเนี่ยแม่นทางเฮานี่บ่ได้เด้เนาะ
น้ำลายแล้ว มันเตะออกข้างแล้วของเรา
น้ำไปทั่วทีปแต่ มัน ออกข้างออกหยังเนี่ยมันไปทั่วบ่ได้มัน
ยามนี่จะเป็นป่าลงมันเตรียมจะลงเลยสับลาบอยู่ตรงหน้ากัน
แห้งได้เนาะ ไม่ได้กินปลาเนี่ย
กินแล้วเอานะ
หากกำลังสิเริ่มได้ปลาผัดว่า อันนั้นเลย แจ้งอยู่บ่กล้องเบิ่งให้นี่
ใส่ได้กระซ่าหรือมั้ง
ได้กล้อง ซ่ายังน่ะเด้
ตัวหนึ่งตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งคุณเนาะ
ตัวหนึงใช้
ยาป่าลงแล้ว ตึกสนุกยังพอได้เลย
มีคนตึกสะดุ้งอีกบ่
นี่
ตึกน้ำห่วยนะ
อืมทำเขาด้าไปเลย
เออ อันนี้คือสิบได้มกเนาะเนาะเมื่อยปูมกบ่อน
อืมอืม
เอาเมื่อให้เขาไอ้กิ้งมกสุปูกิน
น่าเอา
ปลาซิวนี่ ตักปลาคอให้แล้วนี่
เล่นตักปลาอันหลานนี่ได้ปลาอันหลานน้อย
ฮะ
ปลาหลานน้อย
มันมีตัวน้อยวะจ้ะ
นี่ได้ดีเลย
เอ้าก็คือเอาไว้ได้ตัวน้อยคือมาอยู่พี่ไว้ได้
อืมอืม
นี่มือให้ปูมุก ไปไปกันบ่
อืมใส่กันได้
ถ้าพูดตากับปากคอ
พ่อคนหน้าก็เอาตัวนี้มาให้เรากินนะ
มาจ้ะ
มันหนาได้จัง เอาตัวนี้เอา
อ่ะเอามือให้ปูไปเอาไหมมือให้ปูมุกกัน
กินปลา เนี่ยละ
มันบ่มีอันบรรจุด้วยเนาะ
อยู่กับเฮาหรอกเรา
หาเด็ดเบิ่งอยู่ ให้เราหาเอ้ยกี้หาเอ้ยกี้มุกให้เรา เดี๋ยวเราเซ็ตอยู่เฮ็ดกินตัวนี้แหละ ตกแล้วตกแล้วก็เปื้อนเบิดพี่น้องเอ้ยพุ่นนะไม่เป็นแต่อยู่แต่เอาน้ำบอลนี่เนาะ เข่าก็ออกเบิดได้พี่น้องเอ้ยแก้เรื่องเบิดแล้วเนาะเสียที่แต่ฝนตก มีแต่ฝนตกเรื่อยเท่านั้นเนาะ ก็เลย รีบไปจักพี่น้องเลยเนาะเพราะว่ามันตกตั้งแต่มันอันนั่นตะกี้พู น้ำมีอยู่ด้วยน่ะ ผมไม่ได้เป่งบ่ ไปไปซะพี่น้องเลยเนาะหาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินถ่าน้องถ่าน้องก้อนเนาะเฮ็ดถูไงกินแล้วก็พากันลงทั้งห้วยทั้งห้องผู้แลบาทนี่เนาะพบพ่อกันอยู่ทั้งห้วยพุ่นบาทนี่เนาะคือสิลงไปน้ำนี่ไงอยู่
เอาสาดอันนั้นเนาะ
ฮะ
สาดตัวขาดนะเราบอกลงไปทาง
ไปไปพี่น้องไปเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ลาเด้อเนาะสบายดีสบายดี